จำไว้ครับน้องๆ ตรงนี้คือที่เปิด จำไว้นะ
อ่ะ
ไม่ใช่ที่แขวน
เออเขา
พี่ยิ้มเข้าใจผิดมาตลอดเลย
เขารู้กันทั่วประเทศแล้วมีตัว
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลา
เสร็จแล้วจ้า
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel
โบโยชิ Channel ครับผม วันนี้เรามาเปิดกันในครัวแม่
ใช่แล้วค่ะ
มันต้องมีอะไรที่เป็นของแม่มาทำอีกแน่นอนดูแล้ว
เราจะเอาลือเข้าของแม่มาปาเคลี้ยงทิ้งให้หมด
ให้มันแตกไม่ต้องมีแดกกัน
เออ
ใช้กะลากินข้าว
ได้
ใช้ทางมะพร้าวตักข้าวจะบ้าเหรอไม่ใช่วันนี้เราจะมาทำปลากระป๋องฟูกันซึ่ง
ได้หมด ปลากระป๋องฟูไม่ไม่มีอะไรกินแล้วเหรอต้องทำปลากระป๋อง
คือ ตัวใกล้คลอดไงตัวใกล้คลอดแล้วทีนี้ก็ไม่อยากจะไปทำบาปไปตีหัวปลาดุกป๊อกงี้ตายเอามาทำปลาดุกฟูสงสารมัน
อีตอแหล
อะไรอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ยสัตว์ เออ
ใช้เป็นปลากระป๋องแทนเออ
เออเห็นมีคนเขาทำปลากระป๋องเอามาทำเป็นปลากระไม่เคยเนี่ย
ตัวเคยกินไหม เขาก็ไม่เคยกิน
เออว่าจะลองทำ อี พี นี้ดู
มันจะอร่อยปะ
อ้าวพูดอยู่ว่าไม่เคย
วัตถุดิบมันต้องมีอะไรบ้างอะ
ปลากระป๋องแน่นอนแหละแน่นอนเลย
ปลากระป๋อง มีเกล็ดขนมปัง
อ่า
มีเนื้อปลากระป๋อง
อ่า
เอามายีรวมกัน
เอามายี
แล้วก็เอาไปทอด
ทอดดูสิ
แล้วก็ทำเป็นน้ำยำ
อ่าเดี๋ยวต้องไปหามีมะม่วงเปล่าวะเนี่ย
อร่อยอร่อย มีมีมะม่วงมีแต่ว่าก่อนที่จะไปเก็บมะม่วง
รอ อืม
เขาขอโปรโมทเลย
ขายของอีกแล้วจัดไป
ตอนนี้นะคะ โคเอาไหมไหม
พูดแม่งปกตินี่แหละมาตั้งเงินนะคะทำไมไม่เอา
เป็นโปรน้องมิยูมาแล้วจ้าแคปหน้าจอนี้ไปเลยนะคะ
เออ
แล้วทักไปที่เพจเลย
อืม
จะได้รับส่วนลดไปเลยนะคะสามสิบบาทจากราคาที่ซื้อเลย ส่วนลดไปเลยสามสิบบาท ไม่ว่าจะกี่กระปุกก็ตาม เพจก็คืออยู่ข้างๆนี้เลย โอเคค่ะ และโปรนี้นะคะ มีตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้ค่ะเข้าไปอุดหนุนมิยูได้นะคะ
อืม อ่ะฮะ
น้ำพริกสองแสบแคปไปเลยจ้า
นี่ เข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า
ไปเก็บมะม่วงได้ละ
รำคาญแม่โบแล้วพูดเพราะเกินไปทำปลากระป๋องก่อน
เขาซื้อเก็บขนมปังมาแต่ไม่ได้ซื้อปลากระป๋องมาลืม
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้กะให้ตัวซื้ออยู่แล้วเขากะเอาอยู่ในนี้อยู่แล้วมันมีอยู่มาเดี๋ยวมาดูกันทุกคน
มีเหรอ เป็นเขาเรียกว่าตู้เซฟของแม่
ตู้เสบียง
เออ
ยามโควิด
แม่มีอะไรบ้าง
ช็อปมาไว้แบบเยอะมาก
มาดูกัน
อืม
คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
โอ้โห มา ม่าปลากระป๋อง แต่เราจะเอาอะไรปลากระป๋องใช่ไหม
เฮ้ยจริงดิ
จริง
พี่อยากกินมากเลยนะเพราะปกติพี่ไม่กินปลาดุก
เออปลากระป๋องฟู
จริงเหรอ
เออพี่ไม่กินปลาดุก
เอ้ยรอเลยปลาดุกทำ
เขามีความหลังกับปลาดุกเว้ยตัว
ทำไม
ทำไมอะ
เขาเคยเลี้ยงปลาดุก
แล้ว
แล้วปลาดุกไหลเข้าตูดเข้าไปเว้ย
อ๋อ
จริงเหรอ
เขาเสียซิงให้ปลาดุกเว้ย
ติดเงี้ยง ติดเงี้ยง
เออ
มึงก็พูดไปเรื่อย
ก็เลย
คนอะไรเสียสิ่งให้ปลาดุก
จัดไปเอาไปเลยสิบหกกระป๋อง
ขั้นแรกเราต้องทำอะไรต้องเราต้องคัดเนื้อกับน้ำก่อนนะ
แกะใช่ใช่
โอเคโอเคไป
เขาแกะให้ไหมเขาผ่าให้ไหม
เออตัวผ่าให้หน่อย
มามาคือเขาบอกก่อนว่ารุ่นเนี้ยปลากระป๋องรุ่นเนี้ยเขาพูดเลยว่า มันมันดีนะแต่ว่าไอไอที่เปิดอ่ะมันยากเนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ยดูดิเนี่ย
ไหน
เขาไม่มีที่เปิดมาให้เห็นป่ะเนี่ยมันต้องแงะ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 ก็ยาก แต่มันมันมีข้อดีอย่างเดียวเว้ยคือตรงเนี้ยตรงเห็นเห็นเห็นตรงนี้ไหม
ใช่เหรอ
ส่วนกระป๋อง
เนี่ยเนี่ยมันมันมันเอาไว้แขวนได้เนี่ยสมมติว่าเรากินไม่หมดเราแขวนเนี่ยมันจะแขวนได้เขาทำมามันดีมันดีแค่ตรงนี้อย่างเดียวเอง
หา
เราเราก็เลย
แม่งโง่อย่างนี้ตลอด
ใช่เหรอ
วิธี
เขาเอาไว้ดึง
ไม่ใช่นี่ถูกต้องแล้วเนี่ยเอาไว้แขวนเฉยๆปลากระป๋องตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเขาทำมาไว้แขวนถ้าเปิดไม่เปิดที่ตูดก็ต้องผ่ากลาง
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
จริง
ตัว
อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ หน้าตากูจริงจังมากเนี่ยเนี่ยคือวิธีเปิดของเขา เขาเปิดแบบนี้เห็นปะ เนี่ย
ทุกคนไปทำตามกันได้
คือเนี่ยมันมันเปิดยากยี่ห้อเนี้ยคือไม่ไม่ไม่ค่อยอยากซื้อมากินเท่าไหร่หรอก
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
เฮ้ย
เละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
เปิดยังไงเปิดยังไงเปิดยังไงสอนดิ
โอ้โห
เปิดยังไงสอนดิ
แล้วก็นี่มันดึงมันดึงข้างบนดึงขึ้นมา
ดึงอันนี้เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
เออแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง
ทั้งชีวิตเลยเนี่ย
ปริญญาตรีไม่ได้ จบปริญญาตรีไม่ได้ซื้อมาใช่ไหม
ไอสัตว์ แม่งฟอร์มโง่ไอ้เหี้ยคนส้นตีนคนนี้ จำไว้ครับน้องๆตรงนี้คือที่เปิด จำไว้นะ
อ่า
ไม่ใช่ที่แขวน
เออเขา
พี่ยิ้มเข้าใจผิดมาตลอดเลย
เขารู้กันทั่วประเทศแล้วมีตัว
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
ใครเห็นก็ว่าตาย
ปลามันยังไม่ตายแม่ปลามันดิ้นในน้ำแล้วมันก็เลยกระจาย
อะไร เหี้ยอะไรปลากระป๋องนี่นะ
เลตุมเปลาลาเลตุมเป
ปลากระป๋องนี่นะกินได้ไง หม้อมึงอย่าเอาซื้อมาเมื่อกี้แบบแบบเลยอะหม้อมันอะ ทำอะไรอะแล้วมึงจะทำอะไร
ทำปลากระป๋องฟู
ปลาป๋องฟูมไปแบบไหน มันมีแต่ปลาดุกฟู
เออแบบเนี้ย
แล้วแล้วแล้วเละเทะอย่างเงี้ยดูสิเนี่ย โอ้ยมึงนี่เพิ่งเช็ดไปแป๊บๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวแม่เก็บไว้หน่อยนะ
เก็บเลยใครทำก็เก็บเลย ไปไปเราไปกันละเถอะไป
แม่ไม่เก็บ
อยู่นอกายตา ของเธอต้องไกล
เดี๋ยวนี้แม่ไม่ยุ่งด้วยแล้วหมดเวลาแกล้งเขาแหละ
เมนูนี้ต้องอร่อยอย่างแน่นอนเพราะว่าแม่ได้ด่าแล้วคนเอาไปทำตามได้นะคะ
มันวอนตีน
รับรองอาหารจะอร่อยขึ้นมาเลย โอเคนะคะส่วนประกอบของเรานะคะ
ส่วนประกอบใส่แล้วกรอบด้วย
มีแค่สองอย่าง
อ่ะฮะ
นั่นก็คือนี้เดี๋ยวเราต้อง
โอ้
หยำก่อนมาหยำกันเลย
มามาหยำหยำใช้มือไม่ได้เหรอตัว
ไม่ได้เลอะ
เขาจะ เฮ้ยมันน่าจะ
ไม่เอาขี้มือ
โอเคอ่ะเดี๋ยวใส่เกล็ดขนมปังนะจ๊ะ
ใส่เลย
ใส่เลยเหรอ
เราก็ได้แล้ว
ว้าว
เดี๋ยวเราตั้งไฟร้อนๆแล้วก็ใส่ลงไปเลย
อ่า
มาโอเคเราจะเริ่มทอดเลยนะทุกคน
จัดไปตัว
นี่เราใส่ไปแบบนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันพองแล้วมันจะขึ้นมาเอง
โอ้ โห โอ้โหมันโคตรหอมเลย
โง่ปะเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเลย
มึงเป็นโควิดปะเนี่ยจมูกมึงไม่มีกลิ่นเนี่ย โอ้โห ตัว
หืม
เดี๋ยวเขาไปเก็บมะม่วงก่อนนะ
โอเค
ตัวทอดไปนะ
ไปเก็บมาเอาเปรี้ยวนะมะม่วงเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวมากๆฝากหน้าที่นี้ให้กับพี่โบทอดไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูมะม่วงก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
โอเคไป
นี่มันเปรี้ยวนะ
เอาเปรี้ยวไง
ทำดุกฟู
หนึ่งของดีเหรอลูกเดียวก็ได้
อืม
โหดูดิดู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 โห
ของสดสด
ได้แล้วครับทุกคน ไปดีฟ้า
ตัวมะม่วงมาแล้ว
โอ้โหลูกเล็กนี่เนี่ย
สองลูกนะ
เหรอโอเคมา
อืม นี่
เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มกัน
ใช่โอ้โหวันนี้วันนี้เป็นครัวจริงจังวะเฮ้ย
เออ
วันนี้แม่โบลงมือเองจริงจังมากเลย
เสร็จแล้วจ้า
โอ้โห ฝีมือพี่ยิ้มนี่ก็ไม่ตกจริงเลยนะครับ
แหม ดูจากเหงื่อก็รู้แล้ว นี่ไง ผ่านแม่ไปได้ไงอะ
เดินปั่นแม่
ผ่านแม่ไปได้ไง
อาเชมปลากระป๋องฟูนะตัวเนาะ
ปลากระป๋องฟู
ไหน
เนี่ย
นี่นะคะแม่ได้ชิมเป็นคนแรกเลย
เดี๋ยวก่อน
นะคะ น้ำจิ้มลงไปด้วย
หนึ่ง
อืม ปลาดุกฟูไหม
มันก็ได้เรื่องเหมือนกันนั่นเนี่ย
โอ้โหหน้าตา
ดีกว่าที่กิน
ได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแปลกดี
อืม
เหมือนปลาดุกฟู
มันคล้ายๆกันเลยอะ
อืม
อร่อยอะ
อะไรเปล่า
ไอ้คำอีกคำ
อือหือ
อีกคำหนึ่ง
ติดใจติดใจ
มาพี่เทพ
อืมอืม
ปลากระป๋องฟูพี่
อืมอืม
เอามาทอดหรือไงมันถึงได้ฟูอย่างนี้
ใช่แล้วครับ
ปลากระป๋องฟู
เลียนแบบปลาดุกฟูสำหรับคนที่ไม่กินปลาดุกครับผม
อืม อืม
นี่นี่ต้องโดนมะม่วงด้วยพี่มันเหมาะกับเหล้ากับเบียร์นะไหมนะอ่าอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
จริงอ่ะไม่เชื่อหรอก
รวมท้องเสียก่อนปลากระป๋องฟู
จะเดินอย่างเร็วจะหนี
เร็ว เร็ว
ปลากระป๋องโฟ
เร็ว เออ นี่
มึงไปเอาสูตรที่ไหนมา
สูตรนี้
ก๊อฟเข้ามา
ฝันฝัน
อ๋อฝันฝัน
อืม
ฮะ
น้ำจิ้มด้วยค่ะ
ปลากระป๋องฟู มันจะเหมือนปลาดุกฟูแหม
คิดหนักพ่อคิดหนัก
ไง
ก็ดี
นี่นี่หันหลังไปพ่อเป็นผีนะ
อ่า แปลกดีเออ
ก็ดี
นี่นี่คนนี้ request มาบอกไม่กินปลาดุก
แบบนี้อ่า
อืม
งับเขาให้
ก็อยากจะให้
พ่อกินน่าอร่อยอ่ะ
เยี่ยม ชิมบอกเยี่ยม
เป็นไงเป็นไง
อืม
ใส่ปาก
texture กรอบๆเหมือนปลาดุกฟู แต่รสชาติไม่เหมือนคุณจะรู้ได้ไงเพราะคุณไม่เคยกินปลาดุกฟู
มันต้องเคยมั้งแหละชีวิตนึงอ่ะ
เออไม่เคยเลยเหรอ
โอ้ไม่มีทางหรอก
ใช่
ไม่ค่ะ
กูกินมั้งดิ
อ่ะลองชิมเอง
ยังไม่กิน
เดี๋ยวจะอ้วนนะ เนี่ยนะ
อร่อย
อร่อยนี่ว่ะ
จริงเหรอ
อร่อยอร่อยแบบเหี้ยๆเลยอ่ะ
อืม
จริงเหร
ตัวลองยัง
อย่างเลย
อืมให้ตัวกิน
ให้ตัวกินก่อน
อืมอร่อยอ้วนกินครบเครื่องอ่ะแม่งเด็ดมากอืม
นี่ใช่ไหม แล้วก็ วางไปแบบนี้พริกพริกน้อยไปหน่อย
โอ้โหเยโด
อืม อร่อยมาก
อร่อยจริง
กรอบ
เป็นไงแนะนำไหมอีพีนี้แนะนำไหม
มันกรอบมากเลย อืม
แนะนำนะครับ
สำหรับใครอยากกินปลาดุกฟูแล้ว
ไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบกินปลาดุกอะไรอย่างงี้
หาไม่ได้อ่ะ อืม
เร็วกว่าถ้าเป็นปลาดุกก็ต้องเอาไปย่างหรือไม่ก็เอาไปต้มเอาไปให้มันสุกก่อนแล้วก็เอาไปยีแล้วไปฟู
เร็ว นึ่งอืม เอาไปตำ
เอาไปตำมานะ
แล้วก็มาคลุกกับแป้ง
เออเรื่องเยอะงั้น อี พี นี้ก็ต้องบอกว่าเยี่ยมจริงๆแนะนำให้ไปทำตามกัน
แนะนำ สำหรับแบบนั่งกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยของกินเล่นกินอะไรเนาะ
อ่าใช่ใช่ได้เลยอืม
ของว่างอะไรแล้วก็อย่าลืมนะคะโปรน้องมิยูนะคะ
อืม
แจกฟรีส่วนลดสามสิบบาทนะคะ
capture ไป
แคปหน้าจอคลิปนี้เลยแคปหน้าจอที่ที่มันมีอ่าน้ำพริกไป
ตรงนั้น ให้ไปรู้ว่าเป็นคลิปเนี้ย อ่ะ
อ่าแล้วก็ทักไปที่เพจน้ำพริกแม่โบเลยนะคะแม่โบแปะลิงก์ไว้โอเควันนี้นะคะ
อ่ะ Okay. อ่ะ
ลาไปก่อนนะคะอ้าวแม่ยังไม่หยุดกิน
bye bye <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ